สิบ ประเทศเป็นหนี้ IMF มากที่สุดในโลก การไม่มีหนี้เป็นลาภอันประเสริฐ แต่บางครั้งวิกฤตก็มาเยือนแบบไม่อาจหลีกเลี่ยง IMF หรือกองทุนการเงินระหว่างประเทศ เป็นสถาบันการเงินของโลกที่เรารู้จักกันดี ตั้งขึ้นเพื่อรักษาเสถียรภาพทางเศรษฐกิจของประเทศต่างๆ ให้รอดพ้นวิกฤต มีสมาชิกมากถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ ประเทศ โดยมีชาติมหาอำนาจเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ได้แก่ อเมริกา ญี่ปุ่น จีน เยอรมัน และอังกฤษ ซึ่งหลายๆประเทศรวมถึงประเทศไทยเอง ก็เคยกู้ยืมเงินเมื่อครั้งที่เกิดวิกฤตทางการเงิน รายการ Top Rank ในคลิปนี้จะพาเพื่อนๆไปพบกับ สิบ ประเทศที่ติดหนี้ IMF มากที่สุดในโลก ต้องบอกว่าใครได้ยินตัวเลขหนี้เป็นต้องตกใจ และบางประเทศไม่ได้กู้เพื่อรอด แต่กู้จนเหมือนติดกับดักที่ไม่มีวันหลุดไปดูกันครับว่าใครติดโผกันบ้าง อันดับ สิบ ศรีลังกา สามพัน ล้านดอลลาร์ ราว หนึ่งแสนล้านบาท ประเทศเกาะในเอเชียใต้ประสบกับวิกฤตเศรษฐกิจอย่างรุนแรงจากหลายปัจจัย ทั้งภาวะเงินเฟ้อสูง การขาดแคลนเงินตราต่างประเทศ ขาดแคลนสินค้าจำเป็น การบริหารจัดการที่ไม่โปร่งใส ซ้ำเติมด้วยการระบาดของโควิด สิบเก้า ซึ่งส่งผลกระทบอย่างหนักต่อภาคการท่องเที่ยวที่เป็นแหล่งรายได้หลัก จนทำให้เงินทุนสำรองระหว่างประเทศลดลงอย่างมาก จนถึงขั้นผิดนัดชำระหนี้ ทำให้การขอความช่วยเหลือจาก IMF มาพร้อมเงื่อนไขที่ศรีลังกาต้องปฏิรูปเศรษฐกิจอย่างเข้มงวดได้แก่ การเพิ่มรายได้ของรัฐ ลดการใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น การปรับโครงสร้างหนี้ และการปรับปรุงการบริหารจัดการเศรษฐกิจ อันดับ เก้า กานาเป็นหนี้ สามพันห้าร้อย ล้านดอลลาร์ ราว หนึ่งจุดหนึ่ง แสนล้านบาท ประเทศจากแอฟริกาตะวันตกต้องกู้เงินจาก IMF หลังเผชิญความท้าทายทางเศรษฐกิจที่รุนแรงหลายประการ อาทิ ภาวะเศรษฐกิจตกต่ำจากการระบาดของโควิด สิบเก้า รายจ่ายของรัฐบาลสูงกว่ารายได้ หนี้สาธารณะและเงินเฟ้อ ปัญหาการทุจริตและการบริหารจัดการที่ผิดพลาดของรัฐบาล ทั้งหมดนี้ผลักดันให้กานาจำเป็นต้องขอความช่วยเหลือจาก IMF โดยมาพร้อมกับมาตรการรักษาวินัยทางการคลัง ลดค่าใช้จ่ายภาครัฐ และปฏิรูประบบจัดเก็บภาษี อันดับ แปด โมร็อกโก เป็นหนี้ สี่พันสองร้อย ล้านดอลลาร์ ราว หนึ่งแสนสามหมื่น ล้านบาท ประเทศในแอฟริกาเหนือ ประตูเศรษฐกิจของแอฟริกา แต่ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา โมร็อกโก ต้องเผชิญกับวิกฤตเศรษฐกิจหลายด้าน ทั้งเศรษฐกิจชะลอตัว ปัญหาภัยแล้ง และการระบาดของโควิด สิบเก้า ที่กระทบต่อรายได้ของภาคการท่องเที่ยวอย่างหนัก จนเผชิญกับการขาดดุลงบประมาณ นำไปสู่การขอความช่วยเหลือจาก IMF เพื่อรักษาเสถียรภาพทางเศรษฐกิจ เพื่อป้องกันวิกฤตในอนาคตที่อาจจะเกิดขึ้นได้นั่นเอง อันดับ เจ็ด แอฟริกาใต้เป็นหนี้ สี่ สี่พันสามร้อย ล้านดอลลาร์ ราว หนึ่งแสนสี่หมื่น ล้านบาท ศูนย์กลางเศรษฐกิจที่ใหญ่ที่สุดในแอฟริกา แต่ก็เต็มไปด้วยปัญหาความขัดแย้งภายในประเทศหลายด้าน ทั้งการเติบโตทางเศรษฐกิจที่ถดถอย หนี้สาธารณะสูง ขาดแคลนเงินตราต่างประเทศ วิกฤตพลังงาน ความไม่เท่าเทียมทางสังคม รวมถึงโควิด สิบเก้า ทำให้ในเดือนกรกฎาคม สองพันยี่สิบ IMF ได้อนุมัติเงินกู้ฉุกเฉิน หรือ อาร์ เอฟ ไอ Rapid Financial Instrument จำนวน สี่พันสามร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐให้กับแอฟริกาใต้ ซึ่งมีดอกเบี้ยต่ำและเงื่อนไขน้อยกว่าโครงการปกติของ IMF อันดับ หก โคลอมเบีย เป็นหนี้ ห้าพันสี่ร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ ราว หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ล้านบาท ประเทศในทวีปลาตินอเมริกา ความน่าสนใจของโคลอมเบียอยู่ตรงการได้รับอนุมัติเงินกู้แบบพร้อมใช้ หรือ เอฟ ซี แอล Flexible Credit Line จาก IMF เป็นระยะเวลา สอง ปี มูลค่าประมาณ แปดพันหนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ เพราะเชื่อมั่นว่าโคลอมเบียมีการบริหารที่ดีสำหรับ เอฟ ซี แอล เป็นวงเงินสินเชื่อป้องกันวิกฤตที่ถูกออกแบบมาสำหรับประเทศที่มีพื้นฐานทางเศรษฐกิจที่แข็งแกร่ง และมีประวัติการดำเนินการนโยบายที่ดี ให้สามารถเข้าถึงได้ทุกเมื่อโดยไม่มีเงื่อนไขผูกมัดหลังจากการอนุมัติ สรุปให้เข้าใจง่ายๆก็คือโคลอมเบียมีพื้นฐานเศรษฐกิจที่แข็งแกร่ง ไม่ได้กู้เงินจาก IMF เพื่อแก้ไขวิกฤตเศรษฐกิจในปัจจุบัน แต่กำลังใช้ เอฟ ซี แอล เป็นหลักประกันเพื่อเสริมความมั่นใจของตลาดและป้องกันผลกระทบจากความเสี่ยงภายนอกที่ไม่คาดฝันและเสริมสภาพคล่องนั่นเอง อันดับ ห้า เอกวาดอร์ เป็นหนี้ หกพันห้าร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราว สองแสนหนึ่งหมื่น ล้านบาท ประเทศในทวีปลาตินอเมริกาที่ผ่านมารัฐบาลเอกวาดอร์ได้ขอกู้ IMF หลายครั้ง หลังเผชิญวิกฤตทางเศรษฐกิจอย่างรุนแรง จนต้องใช้เงินดอลลาร์สหรัฐเป็นสกุลเงินประจำชาติในปี สองพัน เพื่อควบคุมเงินเฟ้อและสร้างเสถียรภาพทางเศรษฐกิจ โดยในปี สองพันยี่สิบ IMF ก็ได้อนุมัติเงินกู้ภายใต้ อี เอฟ เอฟ Extended Fund Facility มูลค่าประมาณ หกพันห้าร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ เพื่อช่วยเอกวาดอร์รับมือกับผลกระทบทางโรคระบาดและราคาน้ำมันที่ตกต่ำ สาเหตุสำคัญที่ทำให้เอกวาดอร์ประสบปัญหาทางเศรษฐกิจเป็นเพราะต้องพึ่งพาการส่งออกน้ำมันอย่างมาก เมื่อราคาน้ำมันโลกตกต่ำจึงเกิดปัญหางบประมาณขาดดุลทันที รวมถึงรัฐบาลเอกวาดอร์ยังมีปัญหาในการบริหารจัดการหนี้สินต่างประเทศ และเคยผิดนัดชำระหนี้มาแล้วอีกด้วยอันดับ สี่ ปากีสถาน เป็นหนี้ เจ็ดพันหกร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐราว สองแสนห้าหมื่น ล้านบาท ประเทศในเอเชียใต้ประสบกับหลายปัญหาทั้งการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง สงครามกับเงินเฟ้อ เศรษฐกิจที่ถดถอย มีหนี้ต่างประเทศสูง การใช้จ่ายของรัฐบาลสูงกว่ารายได้ ส่งผลให้เศรษฐกิจของประเทศเกิดความเปราะบาง โดยช่วงภายใน สามสิบ ปีที่ผ่านมา ปากีสถานได้กู้เงิน IMF มากกว่า สิบ ครั้ง เพื่อหลีกเลี่ยงการผิดนัดชำระหนี้ต่างประเทศ และใช้ดำเนินการตามมาตรการต่างๆของรัฐบาล โดยในช่วงปี สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพั พันยี่สิบสี่ ปากีสถานเผชิญกับวิกฤตเศรษฐกิจที่รุนแรง ซึ่งมีสาเหตุจากปัจจัยต่างๆ เช่น ราคาน้ำมันที่สูงขึ้น หนี้สินภายนอกจำนวนมาก การบริหารจัดการที่ไม่ดีพอ และผลกระทบจากน้ำท่วมครั้งยิ่งใหญ่ โดยปากีสถานจะต้องปฏิรูปเศรษฐกิจตามเงื่อนไขของ IMF โดยเฉพาะการมุ่งแก้ไขปัญหาเชิงโครงสร้าง และสร้างเสถียรภาพทางเศรษฐกิจในระยะยาว แต่ดูจากการต้องพึ่งพาเงินกู้ IMF อย่างต่อเนื่องก็สะท้อนให้เห็นถึงปัญหาที่ยังคงไม่ได้รับการแก้ไขอย่างยั่งยืน อันดับ สาม ยูเครน เป็นหนี้ หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ ราว สี่แสนล้านบาท ประเทศในยุโรปตะวันออกจากพิษสงครามระหว่างรัสเซียยังคงยืดเยื้อสร้างความเสียหายต่อประเทศในทุกมิติ ทั้งโครงสร้างพื้นฐานถูกทำลาย การส่งออกหยุดชะงักทำให้เศรษฐกิจหดตัวอย่างรุนแรง รัฐบาลยูเครนจึงต้องใช้เงินมหาศาลฟื้นฟูเศรษฐกิจและป้องกันประเทศ โดยเงินกู้จาก IMF นับเป็นความช่วยเหลือทางการเงินที่สำคัญเพื่อไม่ให้เศรษฐกิจยูเครนล่มทั้งระบบ และยังได้รับการอนุมัติเร็วที่สุดในประวัติศาสตร์สำหรับประเทศที่อยู่ในช่วงสงคราม ช่วยสร้างความน่าเชื่อถือและกระตุ้นให้ผู้บริจาครายอื่นๆ ให้ความช่วยเหลือเพิ่มเติม อันดับ สอง อียิปต์เป็นหนี้ หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ ราว สี่แสนล้านบาท ดินแดนแห่งฟาโรห์ต้องเผชิญกับวิกฤตการณ์ทางเศรษฐกิจทั้งการขาดแคลนเงินตราต่างประเทศ ปัญหาด้านงบประมาณของรัฐบาล เงินเฟ้อสูง และความเปราะบางต่อปัจจัยภายนอก โดยเฉพาะการระบาดของโควิด สิบเก้า ทำให้รายได้ของการท่องเที่ยวและคลองสุเอซได้รับผลกระทบอย่างหนัก ทำให้อียิปต์ต้องกู้เงินจาก IMF อย่างต่อเนื่องในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเพื่อรักษาเสถียรภาพทางเศรษฐกิจ ซึ่งนอกจากต้องกู้เงินจาก IMF แล้ว อียิปต์ยังกู้เงินจากจีนจำนวนมหาศาลจนติด สิบ อันดับแรกที่กู้เงินจากจีน เพื่อนำมาใช้ในโครงการก่อสร้างโครงสร้างพื้นฐานอีกด้วย อันดับ หนึ่ง อาร์เจนตินา เป็นหนี้ สี่หมื่นหนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราว หนึ่งจุดสาม ล้านล้านบาท ประเทศในทวีปลาตินอเมริกา ต้นกำเนิดนักฟุตบอลระดับโลก ทั้งดิเอโก มาราโดน่า และลีโอเนล เมสซี่ ประเทศที่มีอดีตที่รุ่งโรจน์ในฐานะยุ้งฉางของโลก ด้วยทรัพยากรธรรมชาติอุดมสมบูรณ์ แต่ในช่วงหลายปีที่ผ่านมากลับต้องเผชิญกับวิกฤตการณ์ทางเศรษฐกิจซ้ำแล้วซ้ำเล่า ทั้งการขาดแคลนเงินตราต่างประเทศ การผิดนัดชำระหนี้ เศรษฐกิจถดถอย และปัญหาเชิงโครงสร้างที่หยั่งลึกทำให้ต้องพึ่งพาเงินกู้จาก IMF อย่างต่อเนื่อง เพราะไม่มีเงินสำรองพอจ่ายหนี้ ได้แต่กู้ใหม่โปะหนี้เก่า โดยอาร์เจนตินายังเป็นประเทศที่มีการเจรจากู้กับ IMF บ่อยที่สุดในโลก มีประวัติการเข้าร่วมโครงการเงินกู้ของ IMF มากกว่า ยี่สิบ ครั้งเลยทีเดียว โดยในปี สองพันสิบแปด อาร์เจนตินาได้ขอเงินกู้จาก IMF เป็นวงเงินกู้ที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์มากถึง ห้า หมื่นเจ็ดพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราว หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านบาทเลยทีเดียว แต่เงินส่วนใหญ่กลับถูกใช้ไปในการชำระหนี้เดิม สะท้อนถึงการติดกับดักหนี้ของอาร์เจนตินา สำหรับประเทศไทยเองก็เคยกู้ IMF เมื่อครั้งที่เกิดวิกฤตต้มยำกุ้งในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ โดยได้มีวงเงินกู้ในขณะนั้นมูลค่า สี่พัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราว หนึ่งแสนสามหมื่น ล้านบาท แต่เบิกจ่ายมาจริงประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ล้านบาท แต่ใช้เวลาเพียง หก ปีก็สามารถคืนเงินทั้งหมดได้ก่อนกำหนดในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ซึ่งเหตุการณ์ครั้งนี้ได้เป็นบทเรียนให้ไทยรักษาวินัยทางการเงินการคลังอย่างเคร่งครัด ดำเนินนโยบายเศรษฐกิจอย่างรอบคอบ และลดการพึ่งพาเงินทุนจากต่างประเทศ ปัจจุบันไทยมีสถานะทางการเงินที่แข็งแกร่ง มีทุนสำรองระหว่างประเทศในระดับสูง ไม่มีความจำเป็นต้องกู้เงินจาก IMF โดยความสัมพันธ์ระหว่างไทยและ IMF เน้นไปที่การให้คำปรึกษาทางเศรษฐกิจและการประเมินภาวะเศรษฐกิจเป็นหลัก เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับ กับ สิบ ประเทศที่เป็นหนี้ IMF มากที่สุดในโลก เห็นตัวเลขแล้วน่ากลัวเลยใช่ไหมล่ะครับ ใครที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง Benyiam Channel และกดกระดิ่งติดตามแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตแล้วกลับมาพบกับรายการ Top Rank ใหม่ได้ในคลิปหน้าครับ